ความรักของสเตฟาน สเตฟานเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี เขาเรียนจบวิศวะจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง มีนิสัยร่าเริง มีน้ำใจ และมีฐานะร่ำรวย แต่เหมือนฟ้ากลั่นแกล้ง ไม่รู้ด้วยเหตุผลใด ทำให้สเตฟานไม่เคยสมหวังในความรัก แม้ว่าจะเริ่มต้นใหม่กับหญิงสาวคนแล้วคนเล่า ฝ่ายหญิงมักจะเป็นคนลาจากเขาไปก่อนเสมอ เพื่อนๆต่างเห็นอกเห็นใจในความอาภัพรักของสเตฟาน ช่วยเหลือปลอบใจ เพื่อให้สเตฟานหายเศร้า มาวันหนึ่ง สเตฟานได้บังเอิญพบกับนาตาเลีย เพื่อนหญิงสมัยเรียนวิศวะในมหาวิทยาลัย ต่างคนต่างเล่าเรื่องราวความหลัง ทำให้ทั้งคู่เห็นอกเห็นใจกัน จึงกลายเป็นความรักในเวลาต่อมา ความรักครั้งนี้ทำให้สเตฟานพบว่า นี่คือรักแท้ รักที่บริสุทธิ์ ที่จะเป็นรักครั้งสุดท้ายของเขา ยินดีด้วยนะ สเตฟาน